อาจารย์ต้นไม้คะ พนักงานไม่กล้าที่จะขอคำแนะนำจากหัวหน้าเลยทำยังไงดีคะให้เขากล้าที่จะมาขอคำแนะนำค่ะ
ก็ต้องศึกษาก่อนนะว่าไม่กล้า เพราะว่าพูดไปแล้วโดนอะไร โดนด่า โดนประชด ไม่ได้สนใจหรืออะไรก็พนักงานอะไรก็ได้ช่างแม่งเลย เลยไม่ถามเลยหนึ่งเพราะงั้นคงจะต้องเปลี่ยนวิธีเรียกว่าการสื่อสารเนี่ยเปลี่ยนวิธีทำยังไงให้พนักงานเกิดความกล้า เปลี่ยนที่ใครเปลี่ยนที่หัวหน้า คุณก็ต้องรู้ว่าการที่คุณพูดจาแบบนี้ทำให้พนักงานกลัวแล้วมันเกิดผลเสียอะไรหนึ่งมันคือต้องสนิท สองมันต้องให้พนักงานที่ถามมาเกิดพลังในการที่ต้องได้คำตอบต้องอยากได้คำตอบ วันนี้ไม่กล้าเพราะกลัวและไม่เห็นถึงความสำคัญของคำตอบตรงนั้น ลองเปลี่ยนที่ตัวหัวหน้าเองก่อน พร้อมกับปรับทัศนคติของตัวลูกน้อง ฝึกเทรนให้เขาเริ่มเคยชิน ไม่กล้าเพราะไม่ชิน สมมติคุยเล่นๆนะ ให้ลูกน้องเข้าใจว่าอันเนี้ยหัวหน้าไม่ได้ดุมันคือวิธีการปกติ แต่หัวหน้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะ เพราะฉะนั้นสรุปเปลี่ยนทั้งหัวหน้าและลูกน้องฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าการที่ทำให้พนักงานและหัวหน้าเข้าใจ และปรับปรุงทั้งคู่ ตามสไตล์ของตัวเอง ถ้าเข้าใจก็จะไม่กลัว แล้ววันนี้ท่านมีแผนในการปรับปรุงเรื่องพวกนี้อย่างไรในการสร้าง passion สร้างกำลังใจ สร้างภูมิคุ้มกันให้พนักงาน หัวหน้าเริ่มเลยครับ